คือวันเนี้ยเจวรวรรณน่ะนางมายุ่งอะไรกับฉันก็ไม่รู้นางแบบโอ้ยนางมาบ่นอะไรฉันก็ไม่รู้แก
อืม เพชรมาดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไหนไหน
เห็นไหมเขาแบบ สวยนะดูเท่มากเลย
นี่ เดี๋ยวแกดูอะไรเนี่ย
เอ้า สวยดีออกสั่งดีป่ะแบบเขาเท่ด้วยนะแบบ ดูดิเนี่ย
แกดูแล้วจะได้อะไรแกบอกประโยชน์ของมันหน่อยสิ
โอ้มันหอมหอมด้วยนะแล้วคนเขาก็ใช้ทั่วไป
โอ้ยแกคิดอย่างนั้นเหรอแกรู้ไหมว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสารนิโคตินที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสมองของแก ทำให้แกติดแล้วก็ยังมีสาร ตะกั่วแถมเป็นมะเร็งอีกด้วยนะแกปีหนึ่งทั่วโลกเขาตายกัน5 ล้านกว่าคนแน่
โลกสวยปะเนี่ย
โอ้ย คนเราจะเท่ได้ไม่เห็นต้องใช้บุหรี่เลยแก อ่ะมึงดูอย่างพี่คนนั้นสิ เขาช่วยคนแก่ข้ามถนน
อืม
พี่คนนั้นนี่คนเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อืม
วิกระโดดเชือกนานสุดจะตายแก
กูว่ามันก็น่าเบื่อใครเขาก็ทำได้ทั้งนั้นน่ะเราอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างอะแก
โอ้ยแล้วถ้าแกดูดไปแล้วมันระเบิดคาปากแกล่ะ คราวเนี้ยพิการลำบากพ่อแม่แกอีกนะ
แต่ก็ มันก็น่ากลัวจริงๆแหละแต่เราก็ ต้องสงสารพ่อกับแม่เนาะ
เออถึงแกดูถ้าแกดูดในบ้านนะถึงแกไม่เป็นมะเร็งแต่คนในครอบครัวคนที่แกรักก็เป็นมะเร็งอยู่ดีเป็นมะเร็งคราวหนึ่งนะเสียเงินเป็นล้านๆเลยแก แกจะไปเอาเงินมาจากที่ไหนล่ะ
อืมจริงว่ะเราก็ยังเรียนอยู่เลยเนาะ
เอ
ยังไม่ได้ทำงานเลยเหนื่อย
อ
ภาระให้พ่อแม่อีก
อืมใช่ไหมล่ะแกเห็นถึงผลเสียของมันหรือยังถ้าแกเห็นแล้วถ้าแกอยากได้อยู่แกก็เชิญซื้อไปเลย
อืม ไม่เอาละแก
เออ
ไปทำอย่างอื่นดีกว่าอืม
อืมอ้าวไหนไหนคุณเจ๊บอกว่าอยากเท่ไงคะ
โอ้ยก็เราก็เปลี่ยนความคิดกันได้
เออเออเออมึงคิดได้มึงก็ดีแล้วก็ไปกระโดดเชือกเล่นกับพี่สุดหล่อคนนั้นดีกว่ากูไปก่อนนะเออเออเออพี่คะหนูขอเล่นด้วยค่ะ
เออ บ๊ายบาย
พี่คะหนูขอเล่นด้วยได้ไหมคะ เฮ้ยเล่นยังไงคะพี่ อ่ะแป๊บนึงนะอ่ะอ่ะนะคะ